โอเค ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมอยู่คนละแคมป์กันเลยเนี่ย หลังจากแยกย้ายกันไป8 ปี มันนานขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
เก่าคนเก่า
โอ้ถ้าแยกย้ายกันไป8 ปีป่านน่าจะ60กว่าแล้วนะป่า
เอ้ย
พอ
เวลาแห่งการรอคอยมันมักยาวนานเสมอ
เอาเองเรือตามเข้ากันนี้นะ
โอ้
เยโด
ป้ากลับมาได้แล้ว
เยโด
เรามี concept ไหม
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไข่เหนียวจริงๆแล้วตอนนี้อาบน้ำแป๊บ
คอนเทปอะไรเหลือ
ใจหลาย
อะไรเนี่ย
เกิน
แล้วนอน
เรามี concept แบบ
ได้
อะไรไหมใส่ชุดทีมหรืออะไร
ผู้ชายใส่แพมเพิร์สไง
ว้าย
นี่ไง
<laughs>
ว่า
มันต้องมี concept มันต้องเป็นทีม
ว้า
ว่าอะไรว่าอะไร
อืม
ผู้ชายนั่งไหม
เออ
มันจะได้จอไม่กว้าง
มาชุมนุมอะไรกัน
ฮะมางานมุทิตาจิต
มุทิตาจิต
<laughs>
แล้วเจ้าของงานไปไหนเนี่ย
ไหนมันจะมีชุดอะไรที่มันเหมือนกันนะ
เออ
ชุดเริ่มต้นไงปะ
มีเยอะ
ชุดที่เราไปลงเกาะกันนะป๋า
โทรศัพท์เลยจ้ะ
โอ้ไม่เอาไอ้หัวตลกนะหมา อย่างน้อยอย่างน้อยก็
<laughs>
ขอแบบมีหน้าเป็นของตัวเองอะ
อือหือ
ใส่สูทไหมสูทดำเนี่ยอำลาไอเว้นไม่เลยเว้นไปที่ชอบที่ชอบนะ ไปสู่สวรรคาลัยนะหยอก
อ๋อ ไอ้เบน
หยอก
มันเหมือนงานศพอะใส่ชุดดำมัน
คืนไปไหนมา
หยอก
เหมือนงานศพ
หยอกครับ
เออนะมางานศพเจ้าแงบมัน
ใช่งานศพอย่างเงี้ยครับอะไรวะผมใส่สูทดำนะแต่ผมจะใส่แพมเพิร์สนะเออโอเค
อ่ะตากล้องจัดเลย
ให้ผมจัดเลยนี่นี่เจ๊เพลงเลยเจ๊เพลงเลยเจ๊เพลงเลยวันนี้ขอ
เรา มาให้มา
ให้มีซีนใน
เลยเรา
กล้องบ้างวันนี้
ฉันอยากไม่เหมือนใครอ่ะขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เอาปืนออกเลย
โอ้โหเจ้า
พาดหลังไม่สวย
กินมือ
เฮ้ยไปไปมามาก็จะครบ24เหมือนกันนะเนี่ย
เอา
ฉันก็จะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ไหนมาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไปไปมามาครบ24นี่ตั้งแคมป์ใหม่ได้แล้วเนี่ย
นะ
<laughs>
อะไร
เห็นพี่มา
ไหนอะมาหมดอะชวนมาเลยก็ชวนมาเลย
ตลอดเจ้าจะลองกิน เราเลิก
แงบมันจะได้รู้สึกว่า
มาพี่เจ้าลองเทสไมล์สารพัดอีก
โอ้โหมาส่งกูกันขนาดนี้กูกลับมาไม่ได้แล้ว ดูป่ากันนะป่ากันคนไปส่งน้อยอะเขาเลยกลับมาได้
เลยตามเขาที่แน่นอน
โอ้โห เออ พี่เต้ฮะพี่เต้เข้ามาในกล้องฮะพี่เต้
ครับผม
เข้ามาในกล้องฮะ โอเคฮะ
ชุดไหนอ่ะ
เมื่อแล้วไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่เราเบียร์
แล้วแต่
ชุดไว้ทุกชุดไว้ทุก
เอา
ดูถูกดูถูก
ที่พี่สบายใจเลยพี่
เดี๋ยวตั้งท่าก่อนขอตั้งท่าก่อน
พี่พวกกินท่ากินน้ำเจ้า อายุพี่พวกกินท่านะกินน้ำเจ้า
คาเมนไรเดอร์อยู่ห่างเฟรมนะ หลุดเฟรมนะคาเมนไรเดอร์นะ
ตอนนี้ก็เลย
คิว
เออเดี๋ยวโดนแล้วพี่กินแล้ว
คิวเล็กครับ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย ปรับสภาพอากาศได้ใช่ไหมเนี่ย เออได้ว่ะก่อนอื่น
โหมาเกือบครบกันเลยเนี่ย
ขาด ขาดเงินเขาตัดเงิน
ยุคบุกเบิก
เหมือนจะเป็นทุกคนที่ออนอยู่
เอาลิงก์เสมือนออกไหมอ่ะป่ะรู้สึกมันบ้างบัง
ได้ ลิงก์เสมือนออก
ลิงก์เสมือนออก
โอ้เพลงเขาจะโชว์ลิงก์เสมือนกันดั้มซะหน่อย
อ๋อ
ดูดิดูแต้มเพลงเขาสิจะแสนแล้วสิ
อืม
โอ้
ก็สมเป็นเจ้จริงแหละนะ
มาเนี่ยเป็นมา
ก็พูดสิครับก็เปิดไมค์พูดสิครับ
โอ้โหชื่อ
แบกด้วยพาไปแบกด้วย
ชื่อแต่ละคน
เออเดี๋ยวนี้เพลงเขาเป็นนักแบกนะ
อ๋อ
อ้าวม
พาไปแบกี
24ชั่วโมงไซคิกอิมพีเรียลไมเซ็ต
อะไร24 โมงเซเว่นเหรอ
โอ้ เซเว่น
โอลิเวอร์แปลกเพื่อนนะโอลิเวอร์มาเดี่ยวเลยนะ
อ้าวโอ้โหขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วข้นสูงแล้ว
ดูหมดึแล้ว
เน่ไงล่ะ
เฮ้ยบุ้ยพี่มาเนี่ยเวลาแม่
เนิร์ดเขาให้ใส่ชุดไว้ทุกลูก
สู้นะ
เอาชุดไว้ทุกข์เหรอ
เรา
ใช่ มาอยากแตกต่างอะดิ
ใส่ชุดหลากสีแล้วหน้าเราไม่เด่น
ลิงเสมือนเอาออกหน่อยฮะ
แหม อดใจไม่ได้ละดิ
ของป่าหรือเปล่า ของป่าหรือเปล่าลิงเสมือนนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอใครวะของเราเปล่าวะ
เอออันนี้ของใครวะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฟังหน้าป่าเลยอะฟังเต็มหน้าเลยอะเหมือน ป่าไม่มีตัวตน
มามา
ป่ามาแค่ตัว อันแรกเอาชื่อก่อน เอามีชื่ออันที่สองเอาไม่มีชื่อ
Okay.
ใครอยู่หลังพี่เต้อะ หัวไอติมอะ
ใครอะ
เนี่ย
เนิร์ดไงเนิร์ด
เจ้าอะไร
น้องเนิร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนน่ะหัวไอติม
ใครหัวไอติมวะ
ใครอะ
อ๋อโอเคใส่แว่นใส่แว่น
ไม่มีนะ
มีเนิร์ดคนเดียวที่ใส่ไอติม
นี่ไงคิวคิวคิวน้อย
อ๋อ
ลิงเสมือนใครยังไม่เอาออกเอาออกก่อนได้ไหมอ่ะ
เจ้าคิว ของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ออกตรงไหนฮะ
ผมเอาออกตั้งแต่แรกของเอาออกเอาออกตั้งแต่แรกเว้ย
ตอนนี้ชายจนโต
ของเจ้าแมวอ้วงหรือเปล่าเจ้าแมวอ้วงหรือเปล่า
แต่นี่
เอาออกแล้ว
โลก
ออกแล้วแต่รู้สึกว่า
เอาออกแล้วบอกให้
มันจะได้
คนนี้ไม่ได้มาไว้ทุกข์แล้วเขาจะไปงาน
เหลือนี่
กุจีนอ่ะ ชิบ หลับไม่สบายนะ <laughs> อะไรวะ ก็ เริ่มที่เจ้เพลง ไอ้ก๊อต
น้องเนิร์ด พี่เต้
คิวเล็ก คิวใหญ่
คุณกันเนอร์
<laughs> จำหน้าตาไม่ได้
และนี่ก็คือคนที่จะไปนะฮะ น้องแงบ
มาไอเหนียว แมวอ้วน ขา กับ
ค่ะค่ะ
เจ้าของงาน นะพ
แนบอยู่ไหนอ่ะ
หน้าศพเหรอ
า
น้องแก้ม กุ๊กกิ๊กกับมอส พี่อิฐ ปุยนุ่น สโนว์
อันนี้รูปหน้าศพหรือเปล่า
ใช่ เจ้าของงาน <laughs> ใช่เจ้าของงานเลยนี่แปะไว้เลยขอเต็ม
เดี๋ยวป๋าขอ
ดีกว่า
ส่งพวงหลีดในฐานะแคมป์
ขอเต็มเต็มหน้า
แล้วพวกนาง
พวงหลีดนะต้องมีพวงหลีดนะ
องลี
ก็หันหลังทำไมอ่ะ
นุชโป้ขอเข้ากล้องด้วย
มาให้บ้างมาให้บ้าง มาใส่
ไม่นอนด้วยอ่ะ
ออสการ์หมาเนิร์ด
มาเนิร์ดปาด่าน้องอ่ะ
อืม
ฉี
ไม่อยู่ด่าได้ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่สินะ
อ๋อหลับ
ด่าได้ด่าได้ด่า
หมาเนิร์ดหมาเนิร์ด
เอาตรงกลางแล้วต่อไปก็ฝั่งด้านข้าง
อย่าถ่ายเลนส์วายมากเด้อเดี๋ยวข้างๆบวม
ข้างๆ ไม่มีใครบวมหรอกป่ะก็ออกกำลังกายมาเยอะ แม่เพิ่งสังเกตขาเจ้เพลงขาวจัง ใครปาควันวะ
ตัวจริงเป็นไง
อ่ะ เออ
ได้สักรูปยัง
แม่มีฟิลเตอร์
มัวคุยได้สักรูปยัง
ได้ได้สิเอาทำไมไม่ได้เอาด้านหลังด้วยนี่ นี่อำลาแบบเต็มที่ทีนี้คงไปยาวสินะมาขนาดนี้
อย่าให้เจอนะพรุ่งนี้
เออ
จัดงานใหญ่ขนาดนี้นี่พรุ่งนี้อย่าให้เจอนะ
ยังเจอนะ
พรุ่งนี้เจอโดนดึงหูแน่
ใครมาอีกอะ
ไปแล้วไปเลยนะมาโดนแน่
เจหันมาเจ
ใครไม่มาบ้างเนี่ย
เจเอ้ย
ก็ตอนนี้คนออนอยู่ทั้งหมดก็อยู่นี่กันหมดแล้ว
โอเค เจหันมา คุณเจจานีราชสีมา โอเคหันมาแล้ว นั่งฮะนั่งนั่งฮะนั่งฮะ
ถ่ายให้ขายาวๆหน่อย
เหนียวถ่ายหำตัวเองเหรอ
ใช่
เหนียว
ไข่เหนียวไงคลิปลุกคลิปลุก เจขยับมาใกล้ๆน้องเนิร์ดหน่อยเจโอเค ไม่ให้ไปดมปีเนิร์ดเออโอเค
เฮ้ย พูดจาใครเขาเรียกแบบนั้น
เจ้าก็เจเขาหันไปตรงนั้นน่ะ
โบแกต้องบอกเหนียวนะเขาไม่ได้เรียกแบบนั้นนะโบ
เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่บรรลุธรรมเหรอ
แบบ
กิกี้ กิกี้
อ๋อกิกี้นะโอเค ใครหลุดเฟรมไออาร์ตหลุดไออาร์ตหลุดเฟรมขยับมานิดขยับขยับเออขยับใกล้ๆเนิร์ดอ่ะเออเนิร์ดไปไหนเนิร์ดโอ้โหเนิร์ดเถอะถอดเสื้อผ้าเลยอ่ะถ่ายรูปแค่เนี้ยถอดเสื้อผ้าเลยอ่ะ โอเคทีนี้ทุกคนนั่งให้หมดนะครับให้เจ้าภาพยืนคนเดียวครับ เออเจ้าภาพยืน ป๋าเป็นเจ้าภาพใช่ไหม ป๋าจะลาเหรอ
<laughs>
<laughs> โอเคสรุปป๋าเป็นเจ้าภาพนะ งานนี้
อืม
ป๋าเอาพวงหรีดไหมอะ
มาขอ
โอ้โหสุด ป๋าน่าจะดูวันพีซเยอะไป
อืม
อ้าวเนื้อหายเนื้อโดนบังเฟรมอาร์ตบังน้องอ่ะอาร์ต เออ
สวย พี่เต้แอบหลังเจพีนั่นไงเนี่ย คลิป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  โอ้ยเอพีทักมาอีก ไปหาเรื่องเขาเหรอ ไปก่อนไม่ ชิงสวยค่ะ ไม่ใช่โดนลุกเลยโดนด้านหลังด้านหลัง ชิง อ้าวก็มาลงก่อนนี่ ไม่รีบเขาไม่รีบ ไม่รีบใช่ไม่รีบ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  นี่ งานนี้ป่าเป็นเจ้าภาพวะ
เกาะ Imperial อ่ะไม่รีบไม่รีบเดินไปยังเอาได้เลย airdrop
เอาไงเจอ MVP อะ <laughs> ทางนี้เต็ม
เจอ MVP แล้วเข้าไปทำอะไรอ่ะ
หึ
<laughs> ใช่เข้าไปทำไม
เนี่ย รอ
เข้าไปทำอะไร
<laughs> โอเค
ไม่อาจจะขึ้นยังขึ้นกันเลยนะ
เสร็จแล้วครับทุกคน
โอเค
เรียบร้อย
ขอให้แงบไปดี
อ่ะ
อ้าว ไม่ใช่งานไอเบนซ์เหรอ
กุศลที่ทำมา ก็ส่งผลให้แงบไปเกิดใหม่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่านี้ โอเคขอบคุณนะทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากมีโอกาสไว้เล่นด้วยกันใหม่
ครับผมเรายังเป็นครอบครัวกันเสมอแยกย้ายกันครับ
คิดถึงทุกคนงับ